สวัสดีจ้า พา เอฟ ซี มา แวะเยี่ยมชมเข้ามาทานได้นะคะ วิถีกูบุฟเฟ่ค่ะ มีเอหมูกระทะค่ะ เป็นบุฟเฟ่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ถ้าเด็กสูงร้อยร้อยสามสิบก็จะร้อยเก้าบาทค่ะ เด็กเล็กกว่านั้นก็จะฟรีค่ะ เข้ามาทานกันได้นะคะ น้องเขาจะเปิดพุธถึงวันอาทิตย์ค่ะ จันทร์อังคารหยุดสองวันค่ะ เข้ามาทานได้ น้องเขาจะเปิดประมาณสี่โมงถึงสี่ทุ่มค่ะ เอ่อ ใครแวะเข้ามาทานได้ค่ะ ตามเวลาที่น้องเขาแจ้งเนาะ เอ่อ น้องเขาน่ารักค่ะ บริการดีเป็นกันเองจ้าวิถีกูบุฟเฟ่ค่ะ เอ่อ อาหารอร่อยค่ะ พามารีวิวนะคะ พี่ๆ หรือว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านไหน อยากจะทานก็เข้ามาค่ะ บุฟเฟ่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้ะ อาหารตักทานได้ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีกำหนดเวลาทานได้ตลอดค่ะ อาหารที่ท่านจะตักไปทาน มีไก่ มีเกี๊ยว มีทอดมันค่ะ มีบะหมี่ อันนี้ก็เป็นข้าวผัดค่ะ ข้าวผัด อันนี้เป็นยำค่ะ ทางร้านก็จะทำขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าถ้าทำไว้นานๆแล้วมันก็จะเซ็งเนาะ นี่ค่ะ ตักทานได้ แล้วก็มีขนมหวานค่ะ แล้วก็มีน้ำ อ่า อันนี้ก็คือน้ำค่ะ อ่า อันนี้ก็คือหมู ตักได้ ตักพอทานนะคะ ถ้าเหลือก็คือปรับมีหมู มีลูกชิ้น มีหอยค่ะ มีครบ แล้วก็ใครทานเนื้อก็มีเนื้อค่ะ มีกุ้ง เลือกทานได้ แล้วก็จะมีตักน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มรสแซ่บค่ะ ทางร้านเตรียมไว้ให้นะคะ บรรยากาศดีค่ะ ช่วงเย็นๆ ประมาณสักห้าโมงกว่าๆไปแล้ว ตะวันลับฟ้าก็มานั่งทานได้ค่ะ สั่งอะไรทานก็ได้ นั่งทานไม่จำกัดเวลาก็จะมีไอติมค่ะ ไอติม ตักทานได้
ก็ยังไม่เคยมีตัว secret เลยอะ
ความอร่อยหลากหลาย ถ้วยเฉพาะไอติมก็คืออยู่ตรงนี้ค่ะ ตักทานได้พอดีพอดี ขั้นตอนการอบพิซซ่าเลือก หน้าที่ต้องตักสอง แกะกล่องนำลงแปะเตาอบ สามตั้งเฉพาะเวลาเจ็ดนาที สี่นำใส่จานตัดตามใจชอบ ซื้อกลับบ้านก็ได้นะคะ ซื้อกลับบ้านก็หกสิบเก้าบาท กล่องวางไว้ใต้โต๊ะ อ่า อ่าอยากจะกินวันเกิดก็ มีจัดพิเศษให้ได้ค่ะ ไอติม จ้า ผ่านไปผ่านมาหรือว่า จะแวะเข้ามาก็อยู่ตรงเข้าตรงสะพานข้ามแยกหนองหมู เลี้ยวซ้ายเข้ามาถ้ามาจากกรุงเทพก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาค่ะ ถ้ามาจาก ประจวบ อยู่ขวาค่ะ ลอดใต้สะพานเข้ามา เข้ามาก็ประมาณ สามร้อย สามร้อยเมตรเนาะ สามร้อย สามร้อยถึงสี่ร้อยเมตรค่ะ ประมาณเนี้ย เข้ามาก็จะเห็น เขาจะติดป้ายตรงทางเข้าว่า วิถีกูบุฟเฟ่ จ้ะ เจ้าของร้านก็คือน้องแชนค่ะ น้องแชนน่ารักค่ะ บริการดี ตอนนี้ก็ลูกค้าก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆค่ะ บรรยากาศน่านั่งค่ะ สั่งอะไรทานก็ได้ บริการดี วิวสวยค่ะ ช่วงเย็นๆค่ะ ประมาณหกโมงค่ะ อากาศจะเริ่มดีแล้ว หกโมงก็จะไม่ค่อยมีแสงแดดเนาะ จ้า แวะมาทานกันได้นะคะ สวัสดีจ้า เอฟ ซี จ้ะ วันนี้ป้านิดพามาลุย ร้าน กู
วิถีกู
เออ วิถีกูลิปซิน
บุฟเฟ่วิถีกูบุฟเฟ่
บุฟเฟ่แล้วค่ะ ตอนนี้บุฟเฟ่แล้วบุฟเฟ่แล้ว เข้ามาทานกันได้นะคะ เนี่ย อ่า ตามป้ายนี่เลย ก็คือ ราคาและ การสั่งเตา อันนี้ไปส่งที่บ้านด้วยเหรอ
เออไม่ครับทานที่นี่
ทานที่นี่อย่างเดียวนะ
ใช่
จ้า อ่า ผู้ใหญ่ร้อยเก้าเก้า เด็กเล็กเข้าฟรี เด็กสูงร้อยถึงร้อยสามสิบ ร้อยเก้าบาท เพิ่มเติมก็คือมีค่าเตา สี่สิบเก้า อ่า แล้วก็เตาหมูกระทะฟรี มาหนึ่งถึงสี่ท่านเลือกได้หนึ่งเตา มาห้าแปดห้าถึงแปดท่านเลือกได้สองเตา มาเก้าท่านขึ้นไปเลือกได้สามเตา ไม่จำกัดเวลาค่ะ อ่า ดูได้เลยจ้าเนี่ย พามาดู อาหารอร่อยค่ะ ที่นี่จ้า แล้วก็ กติกาวิถีกูบุฟเฟ่ ทานไม่หมดปรับขีดละห้าสิบบาทนะคะ อย่าปล่อยให้หม้อแห้ง กินให้อิ่ม กินให้จุก แต่อย่าเหลือ ตักแต่พอทาน ไม่พอตักเพิ่มได้ใหม่ ใหม่ได้ อ่ะ พูดกลับกันค่ะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวดูอาหารค่ะ